ก็ปรากฏว่าไอ้บังนี้ก็ติดต่อมาที่ไอ้โอ๊ก VIP อีกนะครับ โทรไลน์มานะครับไอ้โอ๊กก็ไม่มั่นใจว่าเป็นไอ้บังหรือเปล่านะครับ ก็ให้วิดีโอคอลนะครับมันก็แต่งชุด ยศ ตำรวจอะไรมันก็ไม่รู้นะครับติดยศพลตำรวจเอกนะครับ คุยกับไอ้โอ๊กผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
โหผู้ชมเรียกว่างานนี้เนี่ยเหมือนบังแจ๊คจะสำนึกหรือไม่และต้องบอกว่าอาเรวัชเอาจริงฮะหลังจากที่มีการเปิดพิกัดว่าบังแจ๊คเนี่ยอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่ชิคาโกรัฐอิลลินอยส์เนี่ยคุณผู้ชมคืองานนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาเรวัชมีการชี้เป้าพิกัดเนี่ยอย่างชัดเจนนะฮะว่าบังแจ๊คเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่แฟลตอะไรอยู่ซอยไหนคือเปิดแบบละเอียดยิบจนล่าสุดนะฮะอาเรวัชมีการอัดคลิปอีกรอบและต้องบอกว่าบังแจ๊คที่มีท่าทางกวนโอ้ยหรือว่า ทำท่าทางปีนเกลียวใส่อาเรวัชอย่างมาต่อเนื่องต้องบอกว่าบังแจ๊คเนี่ยหากไปดู Facebook เนี่ย คือมีการโพสต์เยาะเย้ยอาเรวัชมีการโพสต์แบบ คือเขาเรียกว่าปีนเกลียวครับคุณผู้ชมง่ายๆคือปีนเกลียวมากๆใน Facebook เนี่ยล่าสุดเหมือนจะสำนึกหรือไม่ฮะหลังจากที่อาเรวัชเนี่ยได้มีการพูดคุยนะฮะและเป็นการถอดคลิปเนี่ยมาจากคนที่พูดคุยกับบังแจ๊คคุณผู้ชมว่าบังแจ๊คเนี่ยอยากจะมีการขอโทษอาเรวัชเนี่ยเป็นการส่วนตัวแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับผู้ชมว่าบังแจ๊คเนี่ย ตัวเองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเมืองไทยมันอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะทำอะไรก็ได้มันจะพูดอะไรก็ได้ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะมีการขอโทษอาเรวัชเนี่ยจริงๆไหมเราลองไปชมคลิปนาทีที่อาเรวัชเนี่ยพูดถึงนะว่าบังแจ๊คเนี่ยจะมีการขอโทษขอโพยครับ
ก็ปรากฏว่าไอ้บังนี้ก็ติดต่อมาที่ไอ้โอ๊ก VIP อีกนะครับ โทรไลน์มานะครับไอ้โอ๊กก็ไม่มั่นใจว่าเป็นไอ้บังหรือเปล่านะครับ ก็ให้วิดีโอคอลนะครับมันก็แต่งชุด ยศ ตำรวจอะไรมันก็ไม่รู้นะครับติดยศพลตำรวจเอกนะครับ คุยกับไอ้โอ๊กผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็คุยดีนะครับ บอกว่าอยากจะไลฟ์สดแล้วก็ขอโทษผมนะครับ ขอโทษผมบอกขอโทษเรื่องอะไร มันบอกมีคนเนี่ย จ้างมัน มีคนจ้างมัน ให้ โพสต์ภาพ กิจกรรมทางเพศบนเตียงนะครับ แต่ปรากฏว่า ไอ้บังดูแล้วก็ส่งรูปให้โอ๊กดูนะครับ ไอ้โอ๊กดูแล้วบอกมันไม่ใช่ ท่านเรวัชแน่นอนนะครับไม่ใช่ท่านเรวัชแน่นอนนะครับ มันก็เลยไม่สนใจนะครับแล้วผมก็ โทรไปบอกไอ้โอ๊กว่าอย่าไปสนใจนะคนจะเดินอย่าไปสนใจเสียงหมาเห่านะครับอย่าไปสนใจเสียงหมาเห่านะครับ ถ้าคิดจะขอโทษก็ขอโทษ ไปเลยไม่ต้องมา ติดต่อผ่านในโอ๊กนะครับ ผมก็รู้นะครับว่าไอ้บังเนี่ยอยู่ถนน เชริดานโรดชิคาโกอิลลินอยส์นะครับ บ้านเลขที่อะไรต่ออะไรรู้พิกัดรู้จุดหมดนะครับ ที่สหรัฐอเมริกานะฮะ และมันจะติดต่อผ่านในโอ๊กมานะครับ เสือเนี่ยจะขย่ำเหยื่อเนี่ยอย่าเห่าอย่างหมา นะครับต้องรอเวลา ต้องรอเวลา นะครับถ้าหมามันจะไล่เห่าแอ้ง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 มันไม่กัดนะครับ ผมรอได้ ผมรอได้ ผมบอกไอ้โอ๊คไม่ต้องไปติดต่อไม่ต้องไปประสานงานไม่ต้องไปไลฟ์สดอะไรอะนะมึงอยู่ต่างประเทศก็ไม่เป็นไร มึงเข้ามาประเทศไทยก็ค่อยว่ากัน นะครับ หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นไอ้เพจเจ๊หมอยนี่ก็ เอามาโพสต์เลย นะครับ เอามาโพสต์ แล้วมีคนบอกผมว่าไอ้ภาพจริงๆเนี่ยมันเป็นภาพ กิจกรรมทางเพศของ ผู้ชายที่หัวไม่มีผมอะศีรษะโล้นอะนะครับ และจะตัดเอารูปหน้าผมเนี่ยไปใส่แล้วก็ไปแลเงา แต่เงาข้างขวาตรงแก้มจะมีจุดขาวแต่ว่ามันแลเงา นะครับ แลเงาพอแลเงาเสร็จเนี่ย ผมเนี่ยหวีผมเนี่ยแสกจากซ้ายแสกจากด้านซ้าย ไปขวา นะครับ แต่นี่เสือก เอาผมมาเพิ่มให้ผิดนะครับ เอาจากขวาไปซ้ายนะครับแล้วผมไว้ผมยาวยังไงผมก็จะยาวแค่นี้แต่ดันเพิ่มผมมากไปหน่อยนะฮะ และปรากฏว่าก็เป็นความโชคดีของผมนะครับ ที่ไอ้ผู้ชายเนี่ย มัน มือแขนข้างซ้ายมันเนี่ยใส่
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ